อ่าสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมMonDEVนะครับวันนี้เราก็จะมา พูดถึงประเด็นที่แบบตอนนี้เป็น กระแสมากเลยครับสำหรับคำถามที่ว่า พี่ครับไอเทมผมจะหมดไหมครับ ผมเปิดไปแล้วนะครับ พี่ครับผมเติมไปแล้วนะครับ โอ้โหแต่ละคนครับ บางคนก็บอกว่าโอ้ผมเติมไปซะเยอะครับ เปิดไปแล้วด้วย จะทำไงทีนี้อ่าก็มีการโวยวายเต็มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเพจ pointblank ประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่ม pb นะฮะโอ้เต็มครับ ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube คอมเมนต์นะครับ ที่ผมได้ทำการชี้แจงคลิปนี้นะครับ ว่า pb ทำการปิดชั่วคราว สี่ วันครับ ก็มีคอมเมนต์มาเต็มเลยนะฮะ น่าเสียดายของหมดพอดีนะฮะนี่ประมาณนี้ ผมก็เม้นตอบไปว่าน่าทางทีมงานน่าจะมีการชดเชยให้นะครับ อ่าบางคนก็บอก ของหมดเรายังมีเงินซื้อกลับมาได้นะฮะอ่า บางคนก็เต็มนะฮะ แต่ละคอมเมนต์สารพัดครับ อ่า แล้วทาง ทีมงานฮะ นี่คือแฟนเพจของทีมงาน pb นะครับ อ่า ว่าง่ายก็คือ จี เอ็ม นั่นเองนะครับ อ่า เขาฝากมาบอกว่า ถึงน้องๆในเกม pointblank และทุกๆท่านที่สอบถามเข้ามามากมายเกี่ยวกับ ไอเทมภายในเกมที่เปิดใช้งานไปแล้ว ทางทีมงานกำลังประชุมเพื่อหาข้อสรุปที่เหมาะสม แต่ทั้งนี้บนเพจหลักยังไม่สามารถ เอ้ยยังไม่เหมาะสมขออภัยนะครับ ยังไม่เหมาะสมที่จะประกาศสิ่งใดออกไป ผมจึงขอแจ้งเบื้องต้นผ่าน แฟนเพจนี้แทน โดยเราจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการต่อไป ขอบคุณครับมาเขาก็ได้ทำการแจ้งนะครับ ว่าง่ายๆเลยก็คือทางเพจ หลักเขานี่คือ Garena pointblank Thailand ครับ ยังไม่สามารถ ประกาศสิ่งใดออกไปได้นะครับ อ่า ก็เนื่องจากยัง ทุกคนก็รู้อยู่นะครับ อ่า ไว้อะไรนะครับ ไว้อะไรรัชกาลที่เก้านะฮะ อ่า เราไม่ต้องถามนะฮะ นี่ผมจะมายกตัวอย่างนะฮะ <laughs> ดูนี่ครับ โอ้โห ด่ามาเต็มเลย พวกเมิงกลัวของหมดทำจวยไรวะ ของเติมเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มึงควรแยกแยะบ้างนะ พ่อหลวงของเราได้ สวรรคตไปแล้วแทนที่พวกเมิงจะไว้อาลัยให้แก่พ่อหลวงของเราไม่ดีกว่าเหรอ มาบ่นทำจวยไรของหมด <laughs> นี่ก็อย่างตัวอย่างนะครับ คอมเมนต์นะครับ นี่นะครับ มีเยอะแยะสารพัดครับ นี่อย่างคนนี้ครับ หมดกันทั้งไอเทมทั้งปืนเฮ้อหัวเราะอีกครับ ทรงพระเจริญครับผม อ่าบางคนก็ผมก็เข้าใจนะครับว่าคุณเติมไปแล้วนะครับ คือเสียดายของที่เปิดครับอ่าแต่ถ้าให้ผมเดาหรือสังเกตการผมว่าทีมงานน่าจะมีการชดเชยให้นะครับอ่า ต้องรอวันเปิดเซิร์ฟเวอร์มาเดี๋ยวก็รู้กันเองนะครับ วันที่ สิบเจ็ด ตุลานะฮะเวลา สิบโมงครับ มีชดเชยอยู่แล้วนะครับทางทีมงานเขาก็จะพิจารณานะครับไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะเสียผลประโยชน์อะไรประมาณนี้นะฮะ อืมแล้วก็เลิกแบบโวยวายกันแล้วนะครับ อืม รออย่างเดียวครับ เราทำได้ตอนนี้คือรออย่างเดียวครับ และสงบนิ่งครับ อยู่เฉยๆนะครับ ว่าแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ผมมาทำคลิปนี้นี่ก็เพื่อจะ ชี้แจงนิดหน่อยนะครับ เกี่ยวกับประเด็นนี้นะคือเยอะเหลือเกินนะถามเนี่ยอ่าผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย